สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ ดงที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นทิวแถว มันเป็นร่องในสวนเองนะคะ มันก็จะเต็มไปด้วย ต้น ผักหนามนี่ จะเต็มไปด้วยต้นผักหนามนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้เบี้ยผักหนามไปปลูก ทักอ้อมาเลยนะจ๊ะ นี่อันนี้ลำต้นผักหนามมันก็จะมีหนามเห็นไหม เวลาเราเก็บยอดอ่อนผักหนามขายเนี่ย เราก็จะเจ็บเป็นยอดอ่อนอย่างนั้น นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้ต้นกล้าผักหนาม มันจะยาว2ทิวแถว เพื่อนๆทักมาที่อ้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09กับพันผักหนามขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ